สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นนะครับชุดปิดท้ายนะครับก่อนที่จะกลับบ้านกันนะครับสำหรับเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับลาย ที อี สามเจ็ด นะครับเป็นล้อขอบยี่สิบนะครับหน้ากว้างเก้าหลังกว้างสิบนะครับล้อตัวนี้นะครับใส่กับรถกระบะตัวเตี้ยมานะครับตัวนี้นะครับใส่กับรถกระบะตัวเตี้ยของ Isuzu มาถ้าผมจะไม่ผิด นะครับแต่สามารถเอาไปใส่กับกระบะรุ่นใหญ่ได้นะครับพวกหกรูทั้งหลายแหล่ใช้ได้หมดนะครับ Fortuner Pajero อะไรพวกนี้ได้เลย นะครับแต่ซีรีส์นี้ส่วนใหญ่เขาจะชอบไปใส่กับกระบะโลเตี้ยนะครับมันจะเต็มๆนะครับหลังจะยื่นๆแน่นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับที่ผมเอามาไลฟ์ให้ดูเนี่ยตัวนี้เป็นส่วนของล้อหลังนะครับมันจะเป็นล้อขอบยี่สิบ นะครับกว้างสิบออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบ นะครับออฟยี่สิบนะ นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นงานทั่วไปนะครับที่ขายในบ้านเรานะครับก็ถือว่าล้อลายนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันยอดนิยมนะครับสามพี่น้องนะครับ ที อี ซี อี อาร์ อี นะครับก็จะมีล้อเลียนแบบเยอะนะครับถ้าล้อแท้ขนาดนี้นะครับลายนี้ผมบอกได้เลยว่าการที่หลักหมื่นปลายๆเลยนะครับเกือบแสนก็มี นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะอยากหาล้อสวยๆไว้ใส่ซิ่งตอนปีใหม่นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับต่างจังหวัดผมจัดส่งได้นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ